ดิ มิลาเก
Let's go
มิลาเก
<coughs>
มิลาเก time อุ้ย
โอเค
มันสิ
เดเซิร์ต
เฮ้ยอย่าเดินยิงอย่าเดินยิงกูยิงไม่โดน
อย่าเดินยิง มึงเลิกเดินได้ไหมโอ้ยไอ
ไม่ละ
อ้าว
ไม่มาอาทิตย์
เอ้า
แต่ถ้าอาทิตย์หรือครั้งนี้แล้วก็
อีกแล้ว
หายจะบังเกิด
ไม่ไม่ไม่ไอ
ไอต่อมึงรุนอะไรเนี่ย
อะไรคนที่หลุด
อาทิตย์หลุดไม่ใช่เหรอ
เอ้ยอาทิตย์เหรอ อาทิตย์เหรอ อ้าว
ไอ้ต่อมันก็อยู่ของมันเงียบๆนะ
เอาเหรอมึงเงียบเกินอ่ะกูคิดว่ามึงหลุดไปละ
ฉันผิดเอง
โอเคเพื่อนกูรับจบเอง
ฉันผิดเอง
มึงจะโยนให้กูทำไม
เป็นฉันเองได้ไหม ไอฟิวเลยคนนี้สัทธะไม่ทันแล้วเนี่ยไม่มีทิพิษอะ
โอ้โห
ไม่ทันละไม่ทันละไม่ทันละ
อบต.อีสปอร์ต
ไม่
อ๋อต่ออีสปอร์ตนี่คือเสียตอนเจอกัน
ฮะ
ใครตาย อุ้ยนายตายเหรอ
กู
ตายแล้วได้ปืน
เอาเฮ้ย
เอาได้โอ้ what the fuck
มีวันใช่
ฮาว เดี๋ยวฮาว
how is that
เออ
เออค่ะ
เฮ้ย เสียงในไซส์เอเหรอ
เออเนี่ยพูดปุ๊บมาปั๊บ
ผมคิดไปเองว่าคนป่วย
Hello there. ไม่รู้
ผมคิดไปเองว่ะ
โอ้โห
เฮ้ย
โอเคเรียบร้อย
เออเอายิงโดนคนด้วยเหรอ
เฮ้ยคนนี้สุดยอดมากเลยอ่ะ
เฮ้ยอุ้ยโอ้ยเขินเลยอ่ะขอบคุณมากนะ โอ้ย
คนนี้เหมือนข้างบนเหรอ
กูว่าระแวง
หมด
ลงล่างตัวนึง
เปล่าไม่มีอะไรหรอกไอ้เหี้ยกูก็ตาย โอ้สโมกเวนตะไลนี่อีกแล้ว
ขออนุญาตปาดหน้านะครับก็
เม็ดมี
คนนี้แยกผีออกมา เฮ้ยขวาลบลบ เออ
ล่างล่างข้างล่าง
แยกที่พีคออฟไม่พอ แต่ก็ไม่ได้บังอะไรผมหรอกผมแค่นี้อยู่เฉย ไม่มีตังค์เหรอคนนี้ อ่าเอ้า
เบคอนเซ่ให้มันดิ
หลอดมิดแล้วหลอดหลอดอันเดอร์แล้ว
คนนี้คนนี้ขายก่อน คนนี้ขาย
ขาอะไร
อ้าว อ้าวซื้อปืนให้ไง
ก็ไปไหนกูก็อยู่ข้างหลังเนี่ย
มันไม่มีปืน
อ
คนที่มี
ไม่มีปืน
๋อ สีม่วงนี่วะ
อะไร
ไอเชี่ยลืมนั่นคุณปุ้ย
โอเค ได้ปืนมาละขอบคุณมาก อ่าเรียบร้อยมากสุดยอด เฮ้ยอ่ะ
ประตูแหกหรือเปล่า
โอเค
เฮ้ย
go
โอ้
เอ็มเอ็นก่อนฮะเอ็มเอ็น
ข้างๆไว้นี่ ในช่อง ช่องล่างตีนมึงอะมันจะมีช่องช่องรูข้างล่างอะนั่นแหละ
แซนด์วิชเหรอ ลงแล้วเออ
อืมอืมอืม
อืม
อืมเม้มปากเม้มปาก
เม้มเลยเม้มเลย
อืมเอ็ม พี่มาหนึ่ง
เริ่มต้นได้หนึ่ง
สวย
ตายเฮ้ยเมออยู่เย้ย
ฝากดูด้วยฮะ
โอ้โห
มันจะเมอดูแมพ
ไม่คุยนะฮะ
เริ่มต้นที่สอง
แฟชชิ่ง ข้างบนปั๊ม
ไม่ค่อยแล้วไม่สนุกเลย อืม ระวังด้วยนะ มันอาจจะฮาร์ปมั้ง
โอ้โหมันวิ่งใส่โยมมันเก็บปืนไปแล้ว นั่นไง
ผมชอบเล่นออฟตัวนี้มากเลยแต่ออฟนี้คือจุดอ่อนคือมิดเลย
โอ้โหแม่งกูนึกว่าไปไกลแล้ว
ผมเลยไม่เป็น
ข้างบน
ได้คนนี้เอาอยู่
ไม่อยู่อ่ะ
โอ้ ยเอา
พี่หวังว่ะ
อย่าทัก
อยู่อ่ะ
อย่าทักอย่าทัก
พี่หวังว่ะ
อย่าอย่าทัก
อย่าทัก
มึงทักทำไม
ไอ้เฮียปลาสโมกติดข่วย
โอ้
สมมติทำอะไร
ยยัดสมองอีกแล้ว
<laughs> อย่าดิ
มิดสองมิดออฟสอง
นึกอย่าดิแต่ว่าติดคุยอะไรอะ ตกใจ
สมองอีกแล้วแม่งต้องเป็นสมองเวตะไลนี่อีกแล้ว
คนนี้
ยัง
โผล่ไปช่วยเพื่อน
ยัง
ผมว่ามันได้ บิ๊กก็
ยัง
เออ
มีช็อต
ช็อตอะไรช็อตไม่ได้
ช็อตตายยังอ่ะไอ้ตอนที่ฆ่าผมมาตายยัง
ข้างๆเสาอะข้างๆเสา มันเป็นแผลใช่ไหมคุณนิก
พี่เออคนนี้เป็นเพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนไปสองคนแล้วนายตัวนี้ตัวเดียวอ่ะ ว้าว
เช็ด
เอ้ยโย
เมกาแฟต โอ้
เออนี่ไงมัน
สวย
สวยไก่แค่เอา
มันเป็นการหลอก
ตัวท้าย
ตัวเดียวคนนี้
ล่อ
ตัวท้าย
ไก่แค่เอาตัวเดียว
มันทำให้มัน มันทำให้เรา เดาไม่ถูก
เอออ๋อเออ
มีระเบิดไฟ
อืม
มีระเบิด
อืม
มีระเบิด
ไฟได้
มีไฟนะ
ไฟมีระเบิดไฟ
ผมเป็นคนมีไฟผมเป็นคนรุ่นใหญ่
ปาไฟได้
มีระเบิดไฟ
ปาไฟไล่แล้ววิ่งเข้า
ไม่น่าจะโดนนะอันนี้
ไฟ
นี
เอ
เออ
่
อ
คนคนมีไฟนะครับเออมัน
โอ้
อย่าบัง
เอากี่เอาเอาเลย
เอา
โอ้โห
เอาอะไรมาฮะ
เอา
วิ่งใส่วิ่งใส่วิ่งใส่เลย อัพทุกคน
โอ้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 
เออ
ยืนแม่ง
ภาพช้านักแข่งอบต วันนี้
ใครเอาตอนนี้ผม
ขอดู ขอดูภาพรีเพย์อีก
ผัดกีฬา
ระดับ
ครั้งครับ
มัน
รั่ว
ซ้าย
ลอง
เข้าไปเลยเข้าไปเลยทุกคนผมปาแฟดให้ทุกคน
เข้าไปเลยเข้าไปเลยอย่าอย่าเกรงกลัวอย่าเกรงกลัวผู้ใด
ซ้ายเจ็บตัวนึง
ข้างๆอีกแล้ว
ปาแฟดให้แล้วครับทุกคนผมขอบคุณ
โอ้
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 มองไม่เห็นอะไรเลย
ทำไมกูโดนยิงคาควัน
เกิดอะไรขึ้นนะพี่ชาย
สโมกไปเลยวะ อยู่ๆแม่งก็แยกร่างออกมา
เหลือสอง อุ้ย
เว้ย
อุ้ย
เออ
โอ้ย
โอ้ยไอ้
โน
โอ้ย
น้อง
สโคป
โอ้
เออเอาดิ
ย เอ้ย Oh my god
เดี๋ยวคน
เหลือแค่ลูกเจี๊ยบออกไข่แล้วคุณทิศจัดการลูกเจี๊ยบออกไข่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวคนที่จะโดนไอ้โดนโดนไอ้ไก่เหยียบไข่ยิงตายอะ
มัน
เฮ้ย
เฮ้ยถ้า
อืมข้างๆซ้าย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 
เฮ้ยคุณทิศสวนกันแล้วสวนกันแล้ว
ยิงดิยิง
ยิง
โอ้โห
เอา เอาชิบหายแล้ว
ตอนนิ่งๆไม่ยิงตอนนิ่งๆไม่ยิง
ติดเล่นไปหน่อยวะติดเล่นไปหน่อยอะ
ไปเลยหาปืนหาปืนใหม่เถอะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เราเอาเป็นว่าเราเราจะไม่เราจะไม่จำเมื่อกี้แล้วกัน
เราไม่เห็นอะไรนะครับเมื่อกี้
เมื่อกี้คือแบบ
มันไม่เห็นอะไรทั้งนั้น
I don't see anything
Yeah
เยอะ
ดีดดีจ้า
อย่าแพ้ดิ
ดาดาดาดี
เอ้
โอ้ยกูจะตายแล้วเนี่ย
ย
กูตายแล้วอ่ะ
โอ้ตาย
ตายแล้ว พูดทำเหี้ยอะไร
แล้ว
อื้ออื้อโอ้
อุ้ยเฮีย เต็มตีเลยวะ
โอ้โอ้ขอโทษครับ
หัว
โหยโรยน้อยหนากันเลยนะไอ้เหี้ยโรยน้อยหนาเลยนะ
ตีพลาดเทคนิคเล็กน้อย
อุ้ย
เอาว่ะมาแล้วแล้วคุณทิศมา
เอาว่ะ
ว่า
เอาว่ะ
สแตนหรือเปล่าสตือตองแหละสื่อ
เอาว่ะ
ปอ
ตือ
ไปดิ
ออฟออฟสแตน คุณทิศไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้วคนนี้ไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้ว
คุณที่ คุณที่คุณที่เขาบอกว่าแค่ออฟมันไม่
คนนี้ไม่เคยกลัวแม้กระทั่งออฟ
ออฟสบาย
คนนี้ไม่เคยกลัวแม้กระทั่งออฟ คนนี้ก็จะวิ่งวิ่งไปรูดออฟด้วยเอเค
อุ้ย
มาที่สว่าง
ออฟสบาย
นี่ไง
นี่ไงมันไม่มีคำว่า
โอ้ชิว
กลัว
ใช้โปรยวางที่เปิดที่เรียบร้อย
มาแล้ว
หัวแตก
บัมอุ้ย
อุ้ยไม่ตาย
มันไม่ได้เห็นต่อด้วยโคตรใจดีอ่ะ
What What
มันเป็นในแผนด้วยมันไม่ยิงด้วยมันมองหน้าก่อนอ่ะ
เออ
แม่งมองแม่งมอง
คนเกี่ยวเรื่องเพื่อนเป็นระดับ
จังหวะตกหลุมรัก
คุณนิกผมเชื่อว่าคุณทำได้ใช้ความดำของคุณให้เป็นประโยชน์
อีเจ้า นั่นนั่นนี่
เนี่ยไม่ไม่ละ
นี่นี่
เดินซ้ายขวาหา
นี่
โทษโทษโทษ
เออแล้วรีวอเวอร์ไม่โคตรแพ้อะไรแบบนี้เลยนะ <laughs> รีวอเวอร์ไม่ต้องชาร์จอะแล้วมันก็แบบเฮ้ยเดี๋ยว
มันต้องช้าแล้วต้องอยู่นิ่งอะดีประเด็นนะ
เดี๋ยว เฮ้ย
ยังพอเดินได้อยู่ไอ้เหี้ย
มามา นั่นละ
เฮ้ยสุดยอดคนนี้
เออเย็ด
โคตรเอาตูดอะ
เขียนเรียกเอาถูก ไอต่อความหวังอยู่ที่มึง
เสียว
เสียวเสียวเสียวตอนซอย
เอาความดัง
โอ้ยเหี้ยหน่อยเดียวเสร็จแล้วเพื่อน
เสียวตอนซอยเสียวเสียวที่สุด